สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้ พี่นุ้งหนิงนะครับผมนะฮะมา ซ่อมลำโอ้ มาซ่อมลำโพงให้นะครับโอ้แสดงตะกัวตัวนี้ดีอยู่นี่
นี่นะ
เออคักเลยล่ะ
เออ
สักบาทให้
129 บาท
สั่งเบียร์นะ
เดี๋ยวให้เอ๋สั่งให้
คักเลยล่ะ
มันเร่งไฟได้
ห้อนอยู่แล้วล่ะ
ร้อนเร็วมาก
อันนี้ก็คือเปลี่ยนบอย เสียงแหลมนะฮะขาดเมื่อวานบ่าวเบียร์ซ้อมร้องเพลง ขาดเลยไหม พี่นี้ก็มาช่วยนะครับ นี่อันนี้คือกำลังบักกีนะฮะ โอ้ห้อนคักด้วยแหละ
ดีก็ไปซื้อของแพงๆ ของนี่ก็
ตะกั่ว
ตอนนี้เขาก็สั่งมาขายที่เมืองประเทศไทยเยอะแยะ ในเว็บแต่ว่ามันแพงเกิน
มันแพง นี่ฮะวันนี้ช่างสวิต ท่านไหนที่มีแอร์พังอยากล้างลองล้างแอร์นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับนะฮะนี่ช่างหนุงหนิงงุ้งงิงงุ้งงิงนะครับผมนะฮะ
เรียบร้อยครับ
ราคาเป็นกันเองนะครับ
ไป
โอ้รถไฟพ่อ
มันเร่งไฟได้
ไม่ว่างหัวถีบแล้วนะ
140
นี่ อันนี้คือตู้ลำโพงนะฮะอันนี้12นะครับดอก12ดอก12
สีแดง
พี่เจก็มาแล้วนะครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่มา
น้องหมานอนหลับแล้วนะพี่เจน
ซ่อมตู้ซ่อมตู้
อ๋อหนูให้นมน้องหมายังอ่ะ
มื่อนี้ไปงานแต่เหมือนมีงานหลายวัน
วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับทำไอ้ความสะอาดบ้าน แล้วก็เอา ที่อยู่ที่นอนของพ่อไปซัก
โอ้ เป็นลูกที่ดีตัวนี้ สุดยอดเลยไอ้มืด
เพราะว่า นานๆที
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะถ่าย MV ด้วยนะครับพรุ่งนี้ มีสุดรออยู่หรอวะมีเรื่องเอาสุพรรณไม่ละ
ที่บอกคือแบบไหน
เรื่องสุพรรณนักร้องญี่ปุ่นไม่ละเบียร์อะไร โอ้ย
น่าจะ รู้ไป ให้ใส่ยังไง
ใช่แล้ว มีรอยเก่าอยู่ เชื่อว่า
น็อต
กำลังประกอบนะครับ
ขี่สเก็ต
งูเก่านะ
ให้ไปขี่ป่ะ
เดี๋ยวลองหมุนกลับมา เออนี่ไง
ไปขี่ก่อนดีกว่า
นี่นะครับก็กำลังประกอบแล้วนะครับ ไปไหนเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนิงด้วยนะครับที่
ครับ
มาช่วยมาซ่อมตู้ลำโพงให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ